สวัสดีครับ พ้อกับรายการพ้อข่าวเว้าข่าวคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตนะครับ ความเคลื่อนไหวของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่านะครับ มื้อคืนครับ มื้อคืนคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็มาเฮ็ดทำการแสดงเนาะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ถือว่าเป็นเทื่อแรก ครั้งแรก แล้วก็เป็นรายการแรกเลยครับ ตั้งแต่เปิดวงมานะครับ ได้มาทำการแสดงอยู่จังหวัดศรีสะเกษเป็นงานแรกเลยนะครับ อยู่อำเภอกันทรลักษ์ อยู่ข้างๆ ปั๊มน้ำมันนะครับ ปตท. คนหลายครับ ตอนแรกๆ คิดว่าสิบ่มีคน เพราะว่ามีฝนตกมาในช่วงหัวค่ำนะครับนะ แต่ว่าหลังจากดึกๆ มาเนี่ยคนเต็มอาญะพี่น้อง เต็มคัก โอ้โห แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็มาให้กำลังแรงใจอย่างหลายเลยล่ะครับ ท่วมท้น บ่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโชว์นะครับ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่จัดทำขึ้นมาเพื่อ FC หรือว่าแฟนๆ ชาวจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะ นั่นก็คือศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ ขนาดเฮาเบิ่งตอนมื้อเปิดวงนะครับ ไฟยังบ่ค่อยอลังการปานใด ยังอื้อหือเลย แต่ว่ามื้อนี้นะครับ มื้อคืนที่ผ่านมานะครับ แฟนๆ จังหวัดศรีสะเกษรับรองนะครับ ติดอกติดใจนะครับ กับโชว์ผลงานนี้แน่นอนครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อต่อไปมีข่าวหยังสิมาเว้าสู่กันฟัง โปรดติดตามต่อนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ